สวัสดีครับ วันนี้อู่มุ่งเจริญนครปฐมเตรียมพร้อมจะส่งมอบ FYH นะครับ 360 Isuzu พร้อมที่จะส่งมอบพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับผมที่มาช่วยเร่งงานในวันนี้นะครับผมแล้วก็ทำงานของสัปดาห์ด้วยนะครับ พรุ่งนี้พร้อมส่งมอบ พรุ่งนี้ศูนย์มารับนะครับผม ศูนย์ อีซูซุที่สุพรรณนะครับ ตอนนี้กำลังเช็คความเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ เช็คระบบลม เช็คระบบน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อู่มุ่งเจริญนครปฐมที่ตั้งอยู่ที่เลขที่ 146 หมู่ 14 ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับ พรุ่งนี้ส่งมอบ2พ่วงนะครับคันนี้เป็นรั้วผ้าเบานะครับ ฝาท้าย ทีมงานช่างบอยวัดดุกครับ ใส่ไดสีไทเทเนียมให้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ด้วยนะครับผม คันนี้ความพิเศษก็จะเป็นกันชนท้ายสแตนเลสนะครับเหล็กดามคาดท้าย แล้วก็ไม้หมอนรับเหล็กรางรถไฟก็จะเป็นสแตนเลสหุ้มสแตนเลสนะครับ บางโคนล้อเป็นบางโคนล้อสแตนเลสนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่มุ่งเจริญนครปฐมไปด้วยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจจะต่อรถไว้ใช้ในกิจการของท่านนะครับ เบอร์โทรอู่มุ่งเจริญนครปฐมเบอร์โทร 034-291-557 นะครับ จะต่อรถไว้ใช้ในกิจการของท่านครั้งใด ให้นึกถึงอู่มุ่งเจริญนครปฐมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทีมงานกรเอกนะครับผมแล้วก็กาญจนานะครับ ที่ให้การสนับสนุนอู่มุ่งเจริญนะครับ มาต่อด้วย2พ่วงแล้วก็ ต้นเดือนหน้าเข้าอีกนะครับ ต้นเดือนหน้าเข้าอีก1พ่วงนะครับ12 ล้อ FYH 360นะครับ เช่นเคยนะครับผมอู่มุ่งเจริญนครปฐมก็จะใช้กระบอกดัมชินเมว่านะครับ ความยาวกระบะของตัวแม่6 เมตร 60นะครับ ตัวลูก2คาน6 เมตร 10นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมด้วยนะครับผม พรุ่งนี้พร้อมจะส่งมอบแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะ ได้สีไทเทเช่นกันนะครับ กระจังหน้า วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับผมวันนี้ก็เตรียมงานส่งมอบให้กับลูกค้าพรุ่งนี้ เช้านะครับวันนี้ ก็ต้องทำงานกันก่อนนะครับช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้ เที่ยวเอาไว้ที่หลังขอทำงานก่อนนะครับ บังโคลนสแตนเลสนะครับแป๊บกันถังหม้อลมสแตนเลส แล้วก็ หัวถังนะครับเราก็จะ เงาวับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอู่มุ่งเจริญนครปฐม บันได ตัวลูกก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ คันนี้เมื่อสักพักก็เช็คระบบลมนะครับเมื่อกี้ในการทำการค้ำ เอาเหล็กค้ำไว้ safety นะครับเป็นการ safety ไปในตัว ถึงจะเป็นกระบอก dump ใหม่ก็ เราก็ต้อง save ตัวเราเองด้วยนะครับ ทำงานไม่อยู่ในความประมาทนะครับขอบคุณทีมงานอู่มุ่งเจริญทุกๆท่านนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับลูกค้าไปใช้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ด้วยนะครับผมลูกค้าท่านใดจะต่อรถไว้ใช้ในกิจการของท่านครั้งใดให้นึกถึงอู่มุ่งเจริญนครปฐมนะครับเบอร์โทร 034291557 นะครับ คันนี้ความสูงอยู่ที่2 เมตร 20นะครับ ความกว้าง250นะครับนอก เฉดสีตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผม เรื่อง สี ก็ ทำตามลูกค้าที่ต้องการนะครับ ถ้าเป็นสีพิเศษ นะครับถ้าเป็นสีพิเศษก็จะมีการ คิดเพิ่มนะครับผมต้องบอก สีพิเศษเป็น เหล็กคาดท้ายดอกจันสแตนเลสนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนอู่มุ่งเจริญนครปฐม สวัสดีเสี่ยเอ็มสวัสดี เฮียเจี๊ยบนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในขณะนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชินเมวะนะครับ กับผมนายเสกสรรสมคเนนะครับ ก็ขอสิ้นสุดการแพร่ภาพสดแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้ พบกันอีกทีก็ส่งมอบรถตู้นะครับบนรถตู้10 บาน ก็จะมีพิเศษครับผมยางขอบประตูนะครับเป็นสั่งพิเศษนะครับเป็นขอบสะท้อนแสงเดี๋ยวจะมาไลฟ์สด จะมาไลฟ์สดให้ได้รับชมกันอีกทีนะครับผมตอนนี้กำลังเก็บงานของรถตู้10 ประตูนะครับเป็นรถบรรทุกตู้แห้งนะครับผม ไว้จะมาไลฟ์สดให้รับชมกันอีกทีนะครับผม ตอนนี้ ผมนายเสกสรรสมพเนก็ขอสิ้นสุดการแพร่ภาพสดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้ติดตามคันต่อไปจะมาไลฟ์ให้ได้รับชมกันอีกทีนะครับ ฝากด้วยนะครับผมลูกค้าท่านใดจะต่อรถไว้ใช้ในกิจการของท่านให้นึกถึงอู่มุ่งเจริญนครปฐม อยากจะได้สเปคไหนให้เข้ามาคุยกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอู่มุ่งเจริญและก็ทีมงานอู่มุ่งเจริญนครปฐมนะครับ สวัสดีครับ